ทีนี้มาเรื่องข่าวดีกันหน่อยเพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็รอนะของขวัญจากรัฐบาลที่จะให้มาจะมีอะไรยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้เอาในส่วนของของขวัญแต่ละกระทรวงก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อย่างกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีของขวัญให้นะเมื่อวานนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานพาณิชย์ลดราคาช่วยเหลือประชาชนชื่อแคมเปญของเขาคือ Lot สิบหก New Year Great Sale สองพันยี่สิบสอง นะคะคือคุณจุรินทร์บอกว่าเป็นโอกาสพิเศษเลยประจำปีที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะคือเขาไม่ได้ทำปีแรกนะทำมาต่อเนื่องสองปีแล้วนะคะโดยครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะก็มีการทำช่วยลดราคาช่วยประชาชนเราทำมาแล้วถึงสิบห้าล็อตอ่าครั้งนี้เป็นล็อตที่ใหญ่ที่สุดล็อตที่สิบหกนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทางประชาชนโดยเป็นการร่วมมือระหว่างกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายห้างสรรพสินค้านะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าไปดูเอออันนี้น่าสนใจเพราะว่าเขารวบรวมในส่วนของคนที่ขายของเนี่ยได้เยอะเลยนะทางแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆที่ให้บริการกับประชาชนนะคะรวบรวมประมาณ
อืม
สามหมื่นสองพัน สาขาทั่วประเทศลดราคาสินค้าบริการสามหมวดใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งก็คือสินค้าบริการที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันอาหารเครื่องดื่มของใช้ในบ้านเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์อุปกรณ์ช่างของตกแต่งบ้านนะคะเบ็ดเตล็ดต่างๆกลุ่มที่สองนี้เป็นบริการทางการแพทย์ที่พักร้านอาหารศูนย์บริการรถยนต์ธนาคารปั๊มน้ำมันอินเทอร์เน็ตประกันภัยกลุ่มที่สามที่จะลดก็คือกลุ่มแพลตฟอร์มและโลจิสติกมีสามกลุ่มก็คือแพลตฟอร์มร้านอาหารแพลตฟอร์มสินค้าแล้วก็แพลตฟอร์มโลจิสติกนะคะลดสูงสุดนี้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า อันนี้จะช่วยลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะแล้วก็บอกว่าจะช่วยเพิ่มยอดขายคือหนึ่งก็คือคนเป็นประชาชนเนี่ยได้ของขวัญจากการลดราคามากที่สุด แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ครอบคลุมสินค้าเกือบจะทุกประเภทเลยนะคะทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์แล้วก็จะทำให้คนค้าขายภาคเอกชนเขาได้ขายของมากยิ่งขึ้นเงินก็เกิดการหมุนเวียนเจ็ดพัน
ค่ะ
ล้านบาทนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ที่สั่งการไปยังกระทรวงต่างๆ ว่านี่ใกล้ปีใหม่แล้วนะ หาของขวัญให้ประชาชนด้วยนะคะ
อืม